สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการเปิดห้องซ้อม
สวัสดีครับ เปิดห้องซ้อม
รายการที่นำพาศิลปินนะครับ หลากหลายค่ายนะครับรวมไปถึงศิลปินในค่าย
ครับ
True Country Furniture ของเราเนี่ยมาพูดคุยร้องเล่นเต้นสดในรายการของเรา
แน่วันนี้เราอยู่ใครกันบ้างพี่กี
น้องเหินฟ้า น้องนัน และน้องบี
สวัสดีครั
ไล่เลยครับ
บ คุณผู้ชมนิดนึง
ไล่ไปเลยครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับ ผมเหินฟ้านะครับผม True AF10 ครับผม
ถ้าฉันเป็นเธอจะขอ คืนมาหมด
ที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงทำไมถึงมาประกวด มาที่เหินฟ้ามาดีกว่าครับ
ผมสำหรับผมนะครับ ก็จะคล้ายๆพี่นันนะครับผมที่แบบประกวดมาหลายเวทีครับผมแล้วก็เกือบจะได้คือแบบพลาดมาหลายครั้งแล้วแบบเสียใจอย่างเงี้ยก็ตัดสินใจลองมา
ครับ
AF ครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
ครั้งแรกก็เลยแบบได้เลยก็แบบดีใจ
ครับผม
พอ
มากครับ
จริง
ได้รับประกาศรายชื่อแล้วนะครับ1 ใน 24 คนที่เข้าบ้าน AF ได้แก่เหินฟ้าน้องนันและน้องบีมรู้สึกยังไงบ้างครับเหินฟ้าไม่ได้ครับนะครับเป็นยังไงบ้าง
เหินฟ้าบ้าง
ครับสำหรับผมตอนเขาประกาศชื่อ
นะครับ
12 คนแรกก็แบบจะมีชื่อเราไหมอะไรเงี้ยแล้วแบบดีใจมากที่แบบเป็นชื่อเราอะไรเงี้ยคือแบบปกติไม่เคยมีชื่อเลยแล้วแบบเหมือนฝันเป็นจริงครับ
วันที่มาออดิชั่นเราเอาเพลงอะไรมาร้อง
ครับ เพลงเจ้าหญิงครับผม
เพลงเจ้าหญิงนะของพี่บอยโกสิยพงษ์ใช่ไหม
แล้วพอได้เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วมีเรื่องอะไรที่ประทับใจบ้างครับ
เอาประทับใจก่อนเอาประทับใจก่อนนะ
เข้าใจก่อนนะ
อย่าเพิ่งเอาเรื่องของความวุ่นวาย
ผมที่สำคัญที่สุดก็เลย ก็คือของกินครับ
เฮ้ย
เยอะมากจริง
พี่ไม่เห็นรู้สึกเลยเข้าไปยังผอมอยู่เลย
ออกมาละ
ออกมาทีแม่จำไม่ได้
นี่ต้องบอกก่อนครับว่าก่อนเข้าบ้านผมน้ำหนัก 68 ครับแต่ออกมาปุ๊บ 75 ครับผม
โอ้ยพอพี่กี่แหละพี่กี่ก็อย่างนี้แหละ
80
พี่กี่ขึ้นเยอะมาก
ถือว่าเขานี่อันนี้V4เหมือนกันนะ
ใช่คือ
เฮ้ย
จริงพี่
ใช่ไหม
วีสี่นี่จะส่วนมากหน้าตาดีนะครับ
ถูกต้อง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 
แต่มีไม่กี่ปีนะวี14
มีอยู่แค่2คนเนี่ย
มีไม่กี่ปี
ไม่มีประทับใจเรื่องเพื่อนครูเลย
ใช่ ไม่
ไม่มี
แล้วก็ครูด้วยครับเพราะว่าครูแบบระดับเทพทั้งนั้นครูโรจน์ครูอู๋ครูโดนัทเนี่ยครับแบบถ้าเกิดเราไปเรียนเองผมคงไม่มีตังค์ที่จะไปเรียนนะครับพอเข้าไปเหมือนแบบประทับใจมากที่แบบได้เจอคุณครูแล้วแบบทำให้รู้สึกว่าเราเก่งขึ้นแล้วก็
โอเค
ครับ
พัฒนามากขึ้นครับ
แล้วเพื่อนน่ะประทับใจคนไหนมากที่สุด
ผมก็ว่าผมก็มีผมก็รู้
เอาผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เอาที่เราประทับใจส่วนตัว
ใช่
เอาที่เราประทับใจส่วนตัวมากที่สุด
เอาที่พูดแล้วโอเคอ่ะ
ทุกคนครับทุกคนนะครับ
ตอบ safe อีกแล้ว
เซฟ
ก็จะสนิทกับแนนที่สุดครับ
อ๋อ พี่กีให้น้องเขาเดินสะดวกหน่อย
แบบเราก็จะเล่นดนตรีด้วยกันนะครับแนนเขาจะเล่นเปียโนเป็นแล้วแบบผมเล่นกีตาร์เป็นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
<coughs> แนนก็อยากเล่นเป็นก็เลยแบบสอนเล่นหน่อยอะไรเงี้ยก็จะใช่แล้วก็กินเก่งเหมือนกันนะที่สำคัญ
พี่คนบอก
จริงๆครับ
แล้วเรื่องอาหารที่เกิดขึ้นในบ้านทูเวฟสิบครับ
เรื่องตลกตลกขำขัน
เรื่องแบบเปินๆนะฮะที่แบบโอ้โห
ต้องมีตัวขี้แกล้งมีไหมมีตัวขี้แกล้งไหม
เรียกเสียงฮาได้มากที่สุด
เยอะครับ
เอา
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยมากครับจริง
ไอ้พวกพูดอย่างนี้แหละตัวดีเลย
เยอะมากครับเยอะจริง
อะไรที่แบบพูดถึงมากที่สุดใน
อ่ะ
AF10 เลย
เออ
เฮ้ยเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหทุกคนจดจำอ่ะ
จริงจริงจริงอ่ะ ตัวฮาอยู่วีคที่แล้วค่ะ
ๆใช่
เออ
คือพี่เทม
วีคที่แล้ว พี่เทม
เออ
พี่เทมที่เป็นคนที่ทำให้ทุกคนขำเขา
ใช่ อ่ะขอมันมีหลายเรื่องจริงขอเรื่องนี้ก่อนเรียกชื่อเรียกชื่อ
อ๋อเราเล่นเกมกัน
เออ
อ่า
ค่ะ ตอนเช้าเนี่ยจะ
เออ
ใช่
มีครูฝึกแบบทหาร
ครูจะฝึกจะเข้ามาใช่ครับ
ใช่ครับ
จะเข้ามาทุกเช้าแล้วก็แบบ
อืม
คือบางวีคก็คือเราก็เหนื่อยกันแล้วเขาก็จะเปลี่ยนจากการออกกำลังกายเป็นการเล่นเกม
อืมใช่
เออ
แบบให้เล่น
อืม
เกมเนี่ยก็คือเหมือนโอรานก็
โอลาอะไรเงี้ย
โอเล็กเรียก
คือส่
ใช่เรียกชื่อ
ชื่อ
งบอลให้กันอะไรเงี้ยค่ะแล้วคือเขามีวิธีก็คือว่าไอตอนส่งบอลอ่ะสมมติเราจะส่งให้เหินฟ้าก็ต้องเรียกชื่อจริงถูกปะแล้วแบบ
ใช่ ต้องชื่อจริง
อ่า
โยนไปแล้วสรวิทย์
สรวิทย์ใช่ให้จำชื่อเพื่อนๆ
วิศรวิทย์
สรวิทย์ส่ง
ได้ครับ
อ่า
คืนพี่ก็จะเป็น
อ่าเพื่อสุนันทา
สุนันทาอ่า
เออ
โอเคแต่พี่เทมนี่เขาใช่เขามาจากอังกฤษนะครับ
พี่เทมค่ะ เขาใช่เขาไม่ค่อยชินภาษาไทยหงหยกชื่อจันทกร
ใช่ จันสกรพี่เทมเรียกว่าอะไรอ่ะ
จันทกร
พงศธรเดี๋ยวคนก็แบบใครวะอะไรเงี้ย
โอ้
พี่นันนี่สุนันทาใช่ไหมครับพี่เทมโยนให้แบบลกๆเนี้ย
เออ
นันทิดา
โอ้โห
พี่ตู่มาเลย
ของผม
พี่ตู่มาเอง
พี่ตู่มาเอง
ผมสรวิทย์สรวิทย์พี่เทมโยนสรยุทธ์
อ่า
มาหมดวันนั้นมาหมดค่ะอยากได้ใครมาหมด
ใช่ คือแบบเปลี่ยนชื่อทุกคนมากครับ
มาคุยข่าวกันเลยตอนเช้าคุยข่าวกันเลยกับสรยุทธ์
รู้เรื่องเลย
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องฮานะฮะส่วนหนึ่งแล้วกันใน
อืม
part ของตอนที่อยู่ในบ้านตอนเป็น 24 คน
ครับ
นะครับแต่ว่าช่วงนี้เขาจะมีเพลงว่าเพราะมาฝากพวกเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นเพลงซิงเกิลใหม่นะครับของน้องทั้ง 3 คนเนี่ยแต่ว่าจะเพราะแค่ไหนนั้นนะครับแล้วก็ร้องที่นี่ที่แรกด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับแล้วก็กลับมาอยู่กันต่อ
ถูกต้อง ช่วงหน้า
นะครับหลังจากที่เขาเนี่ยจะต้องลุ้นว่าเขาจะได้เป็นหนึ่งใน2นักล่าฝันตัวจริงหรือเปล่าความรู้สึกของพวกเขาเป็นยังไงติดตามในช่วงหน้ากับรายการเปิดห้องซ้อม
ก็เธอเท่านั้น ที่เป็นอย่างนี้ประจำ เธอเสียน้ำตา บ่อยๆกับคนที่ทิ้งกันลงก็ยังจะหลงเธอคอย ฉันไม่ค่อย เข้าใจ แค่คนไม่รักคนเดียวจริงๆที่เขาทิ้งก็ทำให้ต้องช้ำใจแค่คนไม่ซึ้งคนหนึ่งจากไปจะไปมัวอะไรกับมันมากมายไม่รักกันจริง มันเสียเวลาถ้าฉันเป็นเธอจะขอคืนมาหมดทั้งหัวใจ และจะลองเอาไป ยกให้กับคนที่ยังดี ไม่มีที่รักก็รักกับคนที่เรามีแบบนี้ดีกว่าจะ จะรักสักคน เมื่อเธอต้องช้ำอีกคนก็ช้ำตามกัน เธอมองก็พาฉันมน และคนอย่างฉันความจริงก็เคยได้รักบางคน แต่เขาไม่แค่ เท่าไร แค่คนไม่รักคนเดียวจริงๆที่เขาทิ้งเขาทำให้ต้องช้ำใจแค่คนไม่ซึ้งคนหนึ่งจากไปจะไปมัวอะไรกับมันมากมายไม่รักกันจริง มันเสียเวลาถ้าฉันเป็นเธอจะขอคืนมาหมดทั้งหัวใจ และจะลองเอาไป ยกให้กับคนที่ยินดีไม่มีที่รักก็รักกับคนที่เรามีแบบนี้ดีกว่าเธอจะรักสักคน ถ้าฉันเป็นเธอจะขอคืนมาหมดทั้งหัวใจ และจะลองเอาไป ยกให้กับคนที่ยินดีไม่มีที่รัก ก็รักกับคนที่เรามีแบบนี้ดีกว่าเธอจะรักสักคน รักฉันดีกว่าถ้าเธอจะรัก อีกสักคน
อ้าวมาที่เหินฟ้าบ้างดีกว่าครับประทับใจวิ่งไหนมากที่สุด
ครับ
จริงๆก็ทุก
เออ
week ครับผมแต่ว่าที่ประทับใจมากที่สุดก็จะเป็น week dance ครับปกติผมแบบ ชอบเต้นนะครับแต่แบบมันเหมือนมันผมด้อยแบบว่าแบบเฮ้ยกลัวเต้นไม่เก่งหรือแบบเต้นแบบเต้นมั่วแล้วแบบ
อ่า
เต้นไม่เป็นอะไรเงี้ย
ไม่มั่นใจอะแหละ
ใช่ไม่มั่นใจแบบเต้นแล้วไม่มั่นใจอะไรเงี้ยแต่
อ่า อ่า
week 8แบบว่าครูอู๋เขาแบบ ให้แบบผมเต้นเป็นตัวเองเต้นแบบ
อืม
เลือกเพลงให้ดีมากครับผมก็เพลงแบบ
เพลงอะไรเอ่ย
Loving You อะไรอย่างเงี้ยครับ
Loving You Too Much เนี่ย
ใช่แล้วก็มีเพลงตะลึงตะลึงอะไรเงี้ยที่แบบเต้นแบบอะไรเงี้ยเป็นที่จดจำของแบบหลายๆคนครับผม week นั้นแบบก็เลยชอบเต้นมาเลยครับประทับใจมาก week
อ๋อ อืม ครับแล้วแสดงว่าอย่างนี้พอมาถึงวีคสุดท้าย
ครับ
ที่ประกาศว่าเฮ้ยใครจะเป็น12คนสุดท้าย
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างเอิ
พี่ฟ้าครับ
ครับผม
ญบ้าง
อันนี้ไม่ต้องลุ้นกับเขาเลย
ของผม โอ้โหไม่
ออกแรกๆเลยครับแรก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 เลยครับ
แต่ผมต้องบอกก่อนครับว่า 12 คนตัวจริงเนี่ย ผมยืนปากเหวเยอะที่สุด
<laughs>
คือ week 11 นะครับเป็น week ที่แบบดีใจที่สุดแล้วครับอาต้อยก็ประกาศเงี้ยครับแล้วก็แบบ
เออ
V ที่เข้ารอบต่อไปก็คือ V 14อะไรเงี้ยแบบแล้วก็เข้าเร็วด้วยคนที่2เลยแบบ
เออเออ
โอ้ยสบายใจมากโล่งมาก
สบายใจ
ฝันเป็นจริงของจริงนะครับ week 12 ไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็เลยแบบเต็มที่เลยใช่
เออ เต็มที่เลย
เราคิดว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะถามนิดนึงว่าได้อะไรมั่งจากการเข้ามาประกวดเวที
เออ
AF
อย่างแรกเลยก็คือแบบได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆครับผม
อืม
กับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็แบบการร้องเพลงการเต้นการแสดงเนี่ยครับที่แบบเราไม่เคยแบบว่าหาเรียนเองคงลำบากจริงๆครับเราแบบเป็นได้ประสบการณ์ที่ดีมากก่อนเข้าบ้านอ่ะใช่ชีวิตเปลี่ยนก่อนเข้าบ้านกับแบบหลังเข้าบ้าน
อืม ครับ ชีวิตเปลี่ยนนะชีวิตเปลี่ยนนะ
เมื่อกี้เราได้พูดคุยไปแล้วว่าความรู้สึกตอนอยู่ในบ้านนะครับตอนได้เป็น24คนตอนได้เป็น12คนตัวจริงที่เป็นนักล่าฝันที่ทุกคนใฝ่ฝันแล้วเนี่ย
นี่คนละคนเลย
ใช่
จนได้เป็น12นักล่าฝันตัวจริงและมีซิงเกิลเพลงใหม่ล่าสุดเป็นซิงเกิลของตัวเองทุกคน
ป้า
ของผมชื่อเพลงว่าถ้าฉันเป็นเธอครับผม
ชื่อเพลงว่าอะไร
ถ้าฉันเป็นเธอ
ใช่
ถ้าฉันเป็นเธอจะขอคืนมาหมดทั้งหัวใจ และจะลองเอาไป ยกให้กับคนที่ดี ไม่มีที่รัก ก็รักกับคนที่เรามี
คือ MV ผมจะต่อกับเต้ยครับเพราะเต้ยเนี่ยจะเป็นผู้หญิงคนกลางที่แบบรอผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
อ่า เออเออของเต้ยนี่เขาชื่อเพลงรอเออ
ใช่รอ เขาจะรอผู้ชายอีกคนหนึ่งแต่ผู้ชายคนนี้ไม่สนใจหรอกแต่ผมอ่ะ
ครับ
ก็แบบเฝ้ามองผู้หญิงคนนี้อยู่แต่ไม่ใช่เต้ยนะครับไม่ใช่นะ
เออ ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ก็แบบว่าถ้าฉันเป็นเต้ยอ่ะถ้าฉันเป็นเธอฉันจะไม่รอผู้หญิงผู้ชายคนที่แบบอะไรอย่างนี้หรอกเพราะว่าแบบฉันเป็นเธอฉันจะมารักคนที่แบบเขารักเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเพลงประมาณนี้ครับผม
เออ เออเออ อ๋อ
MV ของตัวเองก็ไม่ได้เล่นครับผมมีตัวแสดงแทน
อ๋อก็คือที่จะบอกว่าจะเป็นซีรีส์เนี่ยเชื่อมกันกับของเต้ย
ใช่ก็มีตัวแสดงแทนครับต้องรอดูต้องรอดู
แนวเพลงของเราเป็นแบบไหนป๊อปเลย
ของผมเป็นสไตล์ผมเลยครับเป็นป๊อปแล้วก็แบบมีกลิ่นของแบบ นะครับผม R&B แบบว่าล็อก
ลองฟังสักท่อนหนึ่ง R&B and
เออท่อนฮุกมาท่อนฮุก
one two three ไป
ถ้าฉันเป็นเธอจะขอคืนมาหมดทั้งหัวใจ และจะลองเอาไป ยกให้กับคนที่ดีไม่มีที่รักก็รักกับคนที่เรามีแบบนี้ดีกว่าเธอจะรักสักคน
เนี่ย ถ้าฉันเป็นเธอ
ครับผม
เพลงเนี่ยแฟนคลับสามารถที่จะได้ฟังกันหมดแล้ว
ตอนนี้ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ได้ฟังหมดแล้วแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้อย่างถูกต้องนะคะที่
ฟังหมด ใช่
เออ
iTunes นะคะนั่นเองก็ฝาก
ครับผม
แล้วก็สามารถจองอัลบั้มได้แล้วด้วยครับ
ด้วยนะคะ ใช่ค่ะก็จองได้ที่ B2S ทุกสาขานะคะ
ใช่
ใครที่แบบ <coughs> ไม่สามารถแบบเดินทางได้ไป B2S ก็สามารถเข้าไปที่
ใช่
www.b2s.co.th ได้ครับผมอัลบั้มเต็มเห็นก็บอกว่าจะมีการแจกปลอกหมอนผมมีของแถมเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ครับผม ครับผม โอ้โหย สุดยอดครับ
ให้ขายของกันหน่อยสิ
โปรโมทอีกรอบนึงนะฮะ
ขายของกันหน่อย
ฝากหน่อยฝากหน่อย
คือแบบแค่จองอัลบั้มเราแค่599 บาทนะครับ
ครับ
เออ
ได้ทุกอย่างเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็น photobook นะครับผมถ่ายรูปทุกคนเลยมีรูปทุกคนในอัลบั้มนั้นโอ้โหคู่จิ้นนี่ต้องบอกว่าถ่ายบนเตียงเลยทีเดียว
คู่จิ้นคู่จิ้น นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต้องรีบจองครับผม
นี่
เฮ้ยเอาไหมพี่เล่มดิเอาให้พี่เล่มดิ อยากดูหน่อยดิ
ครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบปลอกหมอนเนอะก็เลือกได้เลยที่แบบ
แล้วก็ได้ทั้ง CD แล้วก็ DVD ด้วย
เราให้น้องๆเนี่ยได้ฝากถึงเพลงกับแฟนๆกันเลยดีกว่า
ครับผมสำหรับผมนะครับก็อยากจะฝากซิงเกิลของผมนะครับถ้าฉันเป็นเธอนะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงรอสายนะครับหรือเสียงเรียกเข้าอยากให้รอติดตาม
ครับ อืม
MV แบบสุดยอดแน่นอนนะผมก็จะฝาก เพื่อนๆทั้ง 12 คนนะครับเพลงรักและขอบคุณครับผมเป็นเพลงรวมของรุ่น AF10 จริงๆผมก็
อ๋อมีเพลงรวมด้วย
ใช่
อยากทำหลายอย่างมากครับในวงการบันเทิงที่อยากจริงๆก็คือแบบอยากแบบเล่นละครอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบร้องเพลงด้วยเป็นศิลปินมีคอนเสิร์ต
เออ อืม
ครับ
มีโฆษณามีแบบอะไรเงี้ยใฝ่ฝันไว้เยอะมากครับ
ก็คือชอบที่จะทำงานในวงการนี้แหละ
ก็ทำทุกอย่างในวงการบันเทิงครับผม
ยังไงนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับเป็นกำลังใจให้กับเหล่าน้อง AF10 นะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานอัลบั้มใหม่ล่าสุดของเขานะครับรวมไปถึงซิงเกิลของน้องๆแต่ละคนด้วยและซิงเกิลรวมของเขาด้วยนะครับสามารถติดตามได้ที่
ครับ อืม
www.truemusic.com นะครับรวมไปถึงที่ B2S เร็วๆนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดเพลงหรือว่า
ครับ
MV และอัลบั้มเต็มด้วยครับและช่องทางการติดตามครับของน้องๆ3คนมีช่องทางไหนบ้างครับ
ครับผม
ส่วนตัวเลย Twitter
ครับผม
ครับ
Instagram
Twitter นะครับแล้วก็มี Instagram นะครับผมก็
เออ
เหินฟ้า _AF10 ครับผม
ใครที่ชื่นชอบนะครับ
โอเค
ค่ะเหมือนกัน
เข้าไป follow ได้เลยนะครับว่าน้องๆเขามีกิจกรรมอะไรที่ไหนมีงานที่ไหนสามารถตามไปได้ที่ไหนนะครับก็เข้าไป
กดไลค์ ใช่ใช่ครับ
follow กันตั้งแต่ตอนนี้เลย
แน่นอน
นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยรายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับ
หมดเวลาแล้วเหรอ
และยังเหลืออีกหนึ่งเพลงแต่ว่าสัปดาห์หน้านะครับยังอยู่กันต่อแน่นอนครับกับรายการเปิดห้อง
จริงเหรอครับ
เปิดห้องซ้อม
ซ้อมติดตามกันให้ดีว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยจะเป็นศิลปินคนไหนค่ายไหนนะครับที่เขา
จะเป็นใคร
ครับ
จะมาร้องเล่นเต้นสดกันในรายการเปิดห้องซ้อมของเรา
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราทั้ง5คนเนี่ยคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดกับ
ครับผม
ห้ามพลาดครับ
รายการเปิดห้องซ้อมวันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เปิดห้องซ้อม สวัสดีครับ
ว่ารักเธอรักเธอมาจากหัวใจที่เหลือมันจะเป็นอย่างไรก็ไม่สำคัญ ถึงแม้จะลำบากก็พร้อมจะแบกรักไม่หนักหรอกนะใจ ขอให้มัน